Correctly with the correct amount.
เรื่องดีๆบนอินเทอร์เน็ต พี่หลามเขาเอามาโชว์
And when you say it's nobody's fault, I guess you mean it's mine. And all those promises you made, they were lies. Hey!
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The SharkShows รายการที่จะนำเอาเรื่องที่น่าสนใจบนอินเทอร์เน็ตมาสร้างความบันเทิงให้กับคุณนะครับ โดยผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีกับเว็บไซต์แห่งนี้ครับ www.sharkshows.tv รายการนี้นะครับเป็นรายการน้องใหม่ล่าสุดซึ่งผลิตโดยตัวผมเองนี่แหละครับ <laughs> จะเรียกได้ว่าเป็นผลงานอัลบั้มเดี่ยวก็ว่าได้ <laughs> อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องขอฝากฝังฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ถ้าหากท่านใดชมรายการนี้แล้วรู้สึกถูกใจ จะช่วยกรุณาบอกต่อๆกันไป ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ เอาละครับ มาชมความบันเทิงแรกกันดีกว่านะครับ ความสนุกแรกก็คือเป็นเรื่องของอดีตนักฟุตบอลท่านหนึ่งครับ ที่ชื่อว่ามาร์ตินคีโอน โอ้โห ถ้าหากใครเป็นแฟนทีมฟุตบอลอาร์เซนอลแล้วก็จะต้องรู้จักกองหลังร่างโย่งคนนี้อย่างแน่นอน โอ้โห ฝีมือสุดยอดนะครับ เหตุเกิดก็คือมาร์ตินคีโอนได้รับเชิญเป็นแขกพิเศษในการแข่งขันฟุตบอลสนามหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเขาครับ เหตุการณ์นั้นคืออะไรไปชมเลยครับ
Is it a serious problem, Martin?
จับตา ดูให้ดีนะครับคุณผู้ชม
It's tackling something that is going to start to go out of the game now.
Well, we hope not.
โอ้โห ฟุตบอลลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ เต็มหัวเลยครับ
Well, that was, <laughs> I think that was one of the Leeds players. And are you all right?
Yeah. Yeah, just about, yeah.
Okay. We were talking about.
มาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เต็มๆครับ โอ้โห งานนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ประสบการณ์การเป็นกองหลังจอมโหม่งอย่างมาร์ตินคีโอน แล้วก็โดนบอลเข้าไปแบบนั้นต้องออกอาการทุกคนอย่างแน่นอน <laughs> แต่นี่เฉยเลยครับ รับรอง สบายๆ โดนอีก 2-3 ลูกก็ได้ มาดูเรื่องที่2กันครับถ้าหากเราสามารถบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นของชีวิตเราทุกวัน ได้เป็นเวลา1ปี เมื่อเอามารวมกันทั้งหมดเป็นวิดีโอความยาวประมาณ 5-6 นาทีเพื่อที่จะบอกเล่าว่า1ปีนั้นคุณทำอะไรบ้าง เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาทำแบบนี้ครับเขาชื่อว่าเมเดลีนนะครับเมเดลีนเธอบันทึกวิดีโอชีวิตของเธอวันละนิดวันละหน่อยทุกวันเป็นเวลา1ปีแล้วก็เอาวิดีโอทั้งหมดนี้มาตัดรวมกันลองไปชมชีวิตของเธอใน1ปีกับเมเดลีนครับเชิญครับ ภาพวิดีโอที่เราถ่ายนั้นสามารถเก็บความทรงจำที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณถ่ายวิดีโอทุกวันเป็นเวลา1ปีคุณก็จะได้วิดีโอไดอารี่ที่น่าจดจำครับ ดูแล้วก็น่าสนใจดีนะครับถ้าหากใครจะลองทำอย่างนี้บ้างก็ไม่ยากครับเพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณเพียงแค่วันละนิดวันละหน่อยแล้วก็มาตัดรวมกันครับมาดูเรื่องที่3กันบ้างนะครับเรื่องต่อไปนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่าการดิ้นรนอย่างถึงที่สุด ไปดูคนคนนี้เขาจอดรถในที่ที่มันไม่น่าจะเข้าซองจอดได้ แต่ เขาคนนี้ช่างดิ้นรนเหลือเกินไปดูสิ เวลาเจอที่จอดรถที่ไม่พอดีแบบนี้คุณทำยังไงครับคุณปล่อยผ่านใช่ไหมครับแต่คนนี้ไม่ครับเขาดันครับโยกคันหน้าดันคันหลังโยกคันหน้าดันคันหลังแล้วก็พยายามเข้ามาจอดแบบนี้แล้วก็ทิ้งรถไปเฉยเลยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้มาดูตอนขากลับครับว่าเขาจะกลับยังไงเขาก็กลับแบบตอนที่เขามาไงครับเขาก็โยกคันหน้าดันคันหลังโยกคันหน้าดันคันหลังโยกคันหน้าดันคันหลังแล้วเขาก็ออกไป ลอยนวลไปเฉยเลย เฮ้อ เจอนักจอดรถตัวยงแบบนี้นะครับเป็นใครก็คงไม่อยากจะเอารถไปจอดในย่านนั้นอย่างแน่นอนนะครับดูท่าทางพี่เขาดิ้นรนเหลือเกิน <laughs> นะครับก่อนจะไปชมคลิปต่อไปนะครับขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีผู้สนับสนุนรายการหน่อยนะครับรายการนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับถือกำเนิดเกิดมาในตอนแรกก็มีผู้ใจดีมาสนับสนุนกันตั้งแต่วันแรกเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณอุปกรณ์ network ยี่ห้อ TP-Link ครับที่จะจำหน่ายโดยบริษัท King Intelligent Technology นะครับอุปกรณ์ network คุณภาพสูงมีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม สามารถเคลมได้ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณมากๆที่สนับสนุนเรากันตั้งแต่ตอนแรกเลยทีเดียวขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนนะครับ ผมเองก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ดนตรีทำให้มีความสุขนะครับ แล้วก็กิจกรรมยามว่างแน่นอนที่สุดก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบ network ที่ใช้ครอบคลุมภายในทั่วบริเวณบ้านของผมนะครับ TP-Link และสิ่งที่โก้ยิ่งมั่นใจมากกว่านั้นนะครับ ก็คือการรับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนแล้วก็ทุกกรณีจริง ๆ ครับ
Wireless LAN ADSL ลื่นไหลมั่นใจ TP-Link
เรื่องต่อไปครับเป็นควันหลงของงาน CES 2012 นะครับ ซึ่งมีการเปิดตัว gadget ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ต่อจากปีที่แล้วเมื่อ 2011 นะครับ นั่นก็คือ AR Drone เวอร์ชัน2.0 เป็นเครื่องบิน 4 ใบพัดที่รุ่นแรกนั้นควบคุมด้วย iPhone แต่รุ่น 2 นี่สามารถควบคุมได้ด้วย iPad ผมมีวิดีโอแสดงความสามารถของ AR Drone เวอร์ชัน2.0 มาให้ชมกันครับ ไปชมกันเลยว่ามันเก่งแค่ไหน
How to not to get it, how to not to get it, how to be with it, how to not to get it, how to live with it, how to not to get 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 it, how to be with it, how to not to get it, how to live with it, how to not to get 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 it, how to get it, how to be with it, how to live with it, how to not to get it, how to not to get it.
แม่ชอบลีลาของผู้สาธิตการควบคุมเหลือเกินนะครับนั่งอยู่บนหลังคานะครับเหมือนผู้ทรงศีลลอยได้ <laughs> นะครับมาดูคลิปต่อไปนะฮะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าบริษัท Apple นั้นผลิตโทรศัพท์มือถือแค่เพียงรุ่นเดียวนั่นก็คือ Apple iPhone นะฮะซึ่งจะออกปีละรุ่นนะ iPhone 4 iPhone 4S ให้เราได้ใช้กันแต่จริงๆแล้วผมจะบอกความจริงให้ว่ามีน้อยคนที่รู้ว่า Apple นั้นมีโทรศัพท์รุ่นพิเศษซึ่งเป็นรุ่นสุดยอดของ Apple โดยที่คุณเองไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นมาก่อนอยากเห็นไหมครับผมจะพาไปดูโทรศัพท์รุ่นสุดยอดของ Apple ครับเชิญครับ นี่คือโทรศัพท์ Apple จริงๆนะครับ คงไม่มีใครเถียงว่ามันเป็นมะม่วงอย่างแน่นอน <laughs> มันถูกได้จริงๆนะครับกดลงไปบนผิว Apple แบบนี้เลย
那我不回来吃饭了啊。
เล่นเกมก็ได้นี่เกม Fruit Ninja หั่นผลไม้บนเปลือกผลไม้อีกทีหนึ่ง อย่าหั่นแรงนะครับเดี๋ยวผลไม้ที่คุณถืออยู่มันจะขาดไปด้วย อันแน่นอน Apple ต้องมี Siri
Who are you?
แต่รู้สึกว่า Siri ตัวนี้
I'm just a humble virtual assistant.
จะเจ๋งเป็นพิเศษคือพูดภาษาจีนได้ด้วย
Can you speak Chinese?
是的，我可以。
老罗和方舟子为什么打起来？
因为老罗是优酷网红人，方舟子是土豆网红人。优酷和土豆打起来之后，他们也就打起来了。
那西门子和李开复怎么办？
会很寂寞。
และแน่นอนมันมีแบตเตอรี่ครับไม่งั้นมันจะชาร์จไฟเข้าได้ยังไง ผลิตโดยอ้าวไม่ได้ผลิตโดย Apple เหรอครับเนี่ย งานนี้จะหาว่าผมโกหกไม่ได้นะครับก็มันเป็นโทรศัพท์ Apple จริงๆนะครับ <laughs> มาดูเรื่องต่อไปนะครับไปดูอุปกรณ์ดนตรีสมัยใหม่กันบ้างดีกว่านะครับอาไกนะครับได้นำเสนออุปกรณ์ยุคใหม่ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับนักดนตรีอย่างแท้จริงนะครับมีชื่อว่า MPC MPC ย่อมาจาก Music Production Controller คือมีตัวนี้ตัวเดียวคุณสามารถสร้างสรรค์งานเพลงได้เลยนะฮะอยากรู้ว่า MPC ทำงานอย่างไรและตัวมันจะเจ๋งแค่ไหนลองไปอัปเดตเทรนด์วัยรุ่นกันดูนะครับเชิญครับฟิว
Crime. Music.
คลิปสุดท้ายจะพาไปชมภาพสวยๆ ของทีมถ่ายทำ production ที่ชื่อว่า Snap Roll ซึ่งเป็นทีมที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการถ่ายทำด้วยเฮลิคอปเตอร์บังคับ นั่นก็คือการถ่ายภาพมุมสูง ถ่ายด้วยกล้อง High Definition ที่มี frame rate สูงมากๆ จึงทำให้ได้ภาพของการเล่นกีฬา extreme เป็นภาพแบบ super slow motion ดูสวยงามมากครับ ไปดูเลยครับ
This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my ADD, baby. This is how an angel dies. I blame it on my own supply. Blame it on my ADD, baby.
และทั้งหมดนี้คือตอนที่ 1 ของ The SharkShows นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมจะมาสร้างความบันเทิงให้คุณทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมนะครับว่าเรื่องดีๆบนอินเทอร์เน็ต พี่หลามเขาเอามาโชว์
And when you say it's nobody's fault, I guess you mean it's mine. And all those promises you made, they were lies. Hey!